สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีสูตรหลักสิบล่าง งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นครับ ซึ่งเป็นเลขหลักสิบเลขท้ายสองตัวล่างครับ ผมก็ได้มีสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น หลักสิบล่างทั้งหมดหกสูตรครับ วิธีการคิดการคำนวณทั้งหกสูตร ก็นำเลขรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดครับ คืองวดวันที่ สิบหก กันยายนมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละสูตรครับ เมื่อเลขเลขสูตรทั้งหกสูตรก็จะมาสรุปนับแต้มชนเด่นกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับ ในตำแหน่งเลขหลักสิบล่างครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักสิบล่างครับ สรุปเลขหกสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักสิบล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างครับ ทั้งหมดวิธีการคิดคำนวณจะมีด้วยกันหกสูตรครับ ทั้งหกสูตรจะนำเลขรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกันยายนครับ งวดล่าสุดครับ ซึ่งออก เก้าสี่สาม เจ็ดศูนย์สาม สองตัวล่าง เจ็ดห้า นะครับ และเลขท้ายสามตัวล่างมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละสูตรครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับ หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ ให้นำหลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบบวกหลักสิบล่างนะครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคือเก้าครับ บวกหลักสิบล่างคือเจ็ดบวกหลักสิบล่างคือเจ็ดเท่ากับเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดสองครั้งนะครับ ในสูตรที่หนึ่งครับ แสนบวกสิบบวกสิบล่างเท่ากับเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสามครับ ได้ยี่สิบสามเอาสามตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ เขียนสามครับ บวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองครับ สูตรที่สองให้นำหลักพันบวกหลักสิบล่างครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งคือสามครับ บวกหลักสิบล่างคือเจ็ดครับ เท่ากับสามบวกเจ็ดนะครับ ในสูตรที่สองครับ พันบวกสิบล่างเท่ากับสามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบครับ ได้เท่ากับสิบ เอาศูนย์ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ เขียนศูนย์ครับ บวกแก่เลขศูนย์เพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ นี่คือสูตรที่สองครับ ต่อไปสูตรที่สามครับ สูตรที่สามให้นำหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างครับ หลักสิบบนคือศูนย์ครับ หลักสิบล่างคือเจ็ดเท่ากับศูนย์บวกเจ็ดครับ ในสูตรที่สูตรที่สามนะครับ ในสูตรที่สามครับ สูตรที่สามเท่ากับศูนย์บวกเจ็ดศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดครับได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับได้เจ็ดเขียนเจ็ดบวกจากได้เจ็ดเพิ่มขึ้นไปอันนี้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่สามครับ ต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่ให้นำหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สามบวกหลักสิบบวกสิบล่างสองครั้งครับหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สามครั้งที่สามออกหก สาม หนึ่งหลักร้อยคือหกครับบวกสิบล่างคือเจ็ดบวกสิบล่างคือเจ็ดเท่ากับหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดสองครั้งนะครับในสูตรที่สี่ครับร้อยครั้งที่สามบวกสิบบวกสิบล่างเท่ากับหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดครับหกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามครับสิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบครับเอาศูนย์ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับในสูตรนี้เขียนศูนย์ครับเขียนศูนย์นับลดสองแต้มคือเก้า แปดบวกเพิ่มแต้มคือหนึ่งแถวหนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่ง แปดคู่กับสาม เก้าคู่สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่งคู่กับหกอย่างที่สูตรที่สี่หลักสิบล่างครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สี่ครับ ต่อไปสูตรที่ห้าครับสูตรที่ห้าให้นำหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างครับหลักสิบบนคือเจ็ดคือศูนย์ครับบวกสิบล่างคือเจ็ดครับแล้วก็ศูนย์บวกเจ็ดครับในสูตรที่ห้าครับสิบบนบวกสิบล่างเท่ากับศูนย์บวกเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดครับเจ็ดเป็นตัวตั้งครับตั้งเจ็ดครับเขียนเจ็ดนับลดหนึ่งแต้มคือหกบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือแปด เก้าแถวหนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าแถวที่สองเลขแทนคู่แถวหนึ่ง หกคู่หนึ่ง เจ็ดคู่สอง แปดคู่สาม เก้าคู่สี่จะได้สูตรที่ห้าครับหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือสูตรที่ห้าครับต่อไปสูตรที่หกครับสูตรที่หกครับให้นำหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบบวกสิบล่างครับหลักร้อยสามตัวล่างครั้งหนึ่งคือเก้าครับบวกสิบล่างคือเจ็ดบวกสิบล่างคือเจ็ดเท่ากับเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดสองครั้งนะครับในสูตรที่หกครับร้อยครั้งที่หนึ่งบวกสิบบวกสิบล่างเท่ากับเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสามครับได้ยี่สิบสามเอาสามตัวหลังเป็นตัวตั้งครับเขียนสามครับนับลดลงมาสองแต้มคือสอง หนึ่งบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มคือสี่แถวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่แถวที่สองเลขแทนคู่กับแถวที่หนึ่งนะครับหนึ่งคู่กับหก สองคู่เจ็ด สามคู่แปด สี่คู่กับเก้าจะได้สูตรที่หกหลักสิบล่างครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่หกครับเมื่อเลขทั้งหกสูตรครับก็จะสรุปทั้งหกสูตรชนกันครับเพื่อหาเลขตัวเด่นหลักสิบล่างมาครับนาดูกันครับมานับแต้มกันนะครับว่าจะ ได้เลขกี่ตัวครับที่อยู่ในตำแหน่งหลักสิบล่างครับมาตั้งแต่เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร หกสูตรครับเลขหนึ่งชนหกสูตรครับเป็นตัวที่หนึ่งครับเลขหนึ่งนะครับหกสูตรครับ ต่อไปเลขสองครับ เลขสองครับสูตรที่หนึ่งไม่มีเลขสองครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขสองก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลขสามครับเลขสาม หนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรครับเลขสามชนหกสูตรเป็นตัวที่ สองครับสามครับหกสูตรครับต่อไปเลขสี่ครับนับแต้มเลขสี่ครับเลขสี่ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรหกสูตรครับเลขสี่ชนหกสูตรครับเลขสี่ครับเป็นตัวที่ เป็นตัวที่สามครับสี่ครับต่อไปเลขห้าครับนับแต้มเลขห้าครับเลขห้า หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสูตรที่ห้าไม่มีเลขห้าครับหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีห้าข้ามมาเลยครับต่อไปเลขหกครับ นับแต้มเลขหกครับเลขหก หนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สาม ไม่มีเลขหกครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีเลขหกข้ามมาเลยครับต่อไปเลขเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสูตรที่สี่ไม่มีเลขเจ็ดครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกไม่มีเลขเจ็ดก็ข้ามไปเลยครับ ต่อไปเลขแปดครับเลขแปด หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรครับเลขแปดชนหกสูตรครับเป็นตัวที่ห้าครับเลขแปดครับชนหกสูตรครับ หกสูตรเลขแปดครับต่อไปเลขเก้าครับนับแต้มเลขเก้านะครับเลขเก้า หนึ่งสูตรสูตรที่สองไม่มีเลขเก้าครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีเลขเก้าครับไม่มีเลขเก้าก็ข้ามไปครับต่อไปเลขศูนย์ครับเลขศูนย์ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสูตรที่ห้าไม่มีเลขศูนย์ครับหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีเลขศูนย์ครบทั้งสิบตัวเลขครับทั้งสิบตัวเลขที่นับแต้มชนเด่นในตำแหน่งเลขปักหลักสิบล่างครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับจากเลขหกสูตรนับแต้มชนกันแล้วได้สรุปเลขเด่นชนหกสูตรอยู่ที่สี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่ง สาม สี่ แปดครับหนึ่ง สาม สี่ แปดนี่คือเลขเด่นหลักสิบล่างมาลุ้นครับในสี่ตัวนะครับหนึ่ง สาม สี่ แปด จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลเลขเด่นหลักสิบล่างครับในทั้งหมดสี่ตัวครับเด่นที่สุดน่าจะเป็นที่เลขหนึ่งครับเด่นที่สุดครับน่าจะเป็นที่เลขหนึ่งในตำแหน่ง ปักหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักสิบล่างครับจากการสรุปเลขสูตรทั้งหกสูตรชนกันนับแต้มชนเด่นแล้วได้เลขสี่ตัวหนึ่ง สาม สี่ แปดแต่ผมเน้นไปที่เลขหนึ่งมากกว่าตัวอื่นครับตัวรองก็คือเลขสี่ครับตัวรองก็คือเลขสี่ครับเน้นเลขหนึ่งรองเลขคือเลขสี่มาลุ้นครับจะมาตามสูตรไหมครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปสมาชิกตัวเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณตามสถิติย้อนหลังนะครับสูตรนี้จะเดินหน้าตามที่ผมได้คำนวณก็ไม่ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรไว้ที่ผมได้หาข้อมูลนะครับเลขเด่นซึ่งเป็นสูตร คำนวณหลักสิบล่างงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลงคลิปให้สมาชิกดูวิธีการคิดการคำนวณทั้ง หก สูตรครับ เมื่อได้ หก สูตรนับแต้มชนเด่นแล้วนะครับ ได้เลขสรุปเลขชนเด่นอยู่ที่ สี่ ตัวนะครับ ใน สี่ ตัวมี หนึ่ง สาม สี่ แปด ครับ หนึ่ง สาม สี่ แปด เน้นไปที่เลขหนึ่งรองไปที่เลขสี่ ในจำนวน สี่ ตัวนี้ นี่คือข้อมูลแนวทางครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมก็ฝากนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่าง งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ